สกรีนเสื้อไม่กี่ตัวนะครับทำไมเราถึงแนะนำเป็นระบบ ดี ที จี นะครับ ต้องขอเกริ่นก่อนว่าระบบ ดี ที จี นะครับ คือระบบ Direct to Garment นะครับ งานสกรีนนะครับจะออกมาให้ภาพเหมือนเป๊ะนะครับ อย่างเช่นเสื้อกราฟิก เสื้อภาพการ์ตูน เสื้อคู่รักนะครับ เพราะเป็นการสกรีนที่ไม่จำกัดสีนะครับ ระบบการทำงานจะเหมือนการพิมพ์ภาพลงกระดาษนะครับ เหมือนการใช้เครื่องปริ้น inkjet ในปัจจุบัน เพียงแต่ตัวเครื่องและหมึกจะถูกออกแบบมาให้เหมาะสำหรับธุรกิจการสกรีนเสื้อโดยเฉพาะนะครับ ผมยกตัวอย่างนะครับ ถ้าอยากสกรีนภาพนะครับ ลงบนเสื้อประมาณ สองถึงสาม ตัว วิธีการพิมพ์ silk screen เนี่ยไม่ตอบโจทย์นะครับ เพราะการคำนวณค่าใช้จ่ายของ silk screen นั้นนะครับ จะคิดตามจำนวนสีของภาพ และแต่ละสีนะครับจะต้องผลิตบล็อกออกมาเพื่อรองรับกับสีนั้นๆนะครับ หากทำเสื้อด้วยภาพนะครับ จะต้องใช้บล็อกประมาณ สี่ถึงห้า บล็อก ค่าใช้จ่ายเฉพาะค่าบล็อกอยู่ที่บล็อกละ หนึ่งร้อยถึงสองร้อย บาทนะครับ เฉพาะค่าบล็อกก็ ห้าร้อย บาทถึง หนึ่งพัน บาทก็แล้วนะครับ ยังไม่รวมค่าสีและค่าเสื้อนะครับ ซึ่งจะเห็นได้ว่าไม่คุ้มกับการทำเสื้อแค่ หนึ่งถึงสอง ตัวนะครับ แต่ถ้าระบบ ดี ที จี นั้นนะครับ สามารถทำได้โดยไม่มีค่าใช้จ่าย อยู่ที่ตัวละไม่ถึง สามร้อย บาทนะครับ รวมค่าเสื้อแล้วนั่นเองนะครับผม